แล้วก็เวลาที่เราจะปล่อยวิ่ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ยะรันเนอร์นะครับ
เราก็ไม่รีบนะแสงมาเมื่อไหร่เราปล่อยเมื่อนั้นครับ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่งาน
พูดง่ายๆว่าเราวิ่งครั้งนี้เป็นวิ่งการกุศลวิ่งตามอัธยาศัยนะครับ
วิ่งต้านชราสูงวัยเกิด จัดโดยชมรมผู้สูงอายุ
เราบอกว่า
จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็
10 กิโลทำน้อยไปเป็นสัก2 รอบไม่ว่า
มหาลัยราชภัฏราชนครินทร์
กัน ไม่ว่ากันนะครับ
ได้มาร่วมจัดงานนะครับ ก็ตอนนี้ ก็มีคนมา
ขอต้อนรับ
เยอะแล้ว
อย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงนะครับสำหรับท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านฉัตรอนิยมนะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับให้ท่านได้นั่งพักตามอัธยาศัยก่อน
ตอนนี้ 6 โมง ตี 5:51 เกือบ 6
ทางส่วนที่
นะครับ
โมงแล้วแต่
จัดห้องรับรองท่านไว้ก่อนหรือท่านอยากจะเดินเยี่ยมชมบูธให้กำลังใจบูธในช่วงนี้ก็เรียนเชิญท่านตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่งกับ
เดี๋ยวรอเปิดงานแล้วก็ปล่อยตัว วันนี้ก็มากับทีมสตาฟของมหาลัยนะครับ
หัวหน้าส่วนที่เดินทางมาร่วมในวันนี้ด้วยก็
ก็ไม่มีเลขบิดก็มา
เรียนเชิญนะครับพักผ่อนร่วมกับท่านประธานในพิธีเพื่อพูดคุยแล้วก็
ช่วยงาน ก็คงไปวิ่งกับ กลุ่ม10 โล
แนะนำแล้วก็อาจจะ
นะครับ
รับประทานของว่างของเราไปพลางๆก่อนในช่วงแรก
เพราะว่ามีแค่ 37 คน
อาจจะช่วงแรกอาจจะมีแค่กาแฟกับน้ำดื่มก่อน
ก็ วิ่งเล่นนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
วิ่งกันที่สวน
เราจะตั้งไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ข้าวต้มนะครับผลไม้รากไม้ขนมเนี่ย
ศูนย์ การพัฒนาเขาหินซ้อน นะครับที่
สักสตาร์ทสัก7 โมงเนาะให้เขาออกตัวไปหน่อย
เขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรา
ใช่ใช่ใช่ก็คือคน
ถ้ากินแต่เช้าไปเดี๋ยวท้องเสีย
นี่ก็
เข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะมา
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะปล่อยตัว
ทานได้นะครับแต่ช่วงนี้นะครับขอ
รับประทานอาหารได้แล้ว หน่อยนึงบ้านโพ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 
บ้านโพ บ้านโพ อันนี้มี
บ้านโพ100ชีวิต
เมือง
อำเภอเมืองครับอำเภอเมือง
ครับ
ใครมาจากอำเภอเมือง
โน่นนะมด
โอ้
ผมชอบมากเลย คุณพี่ครับชี้ทางนี้กับผมเลยครับผมชอบพี่แต่งตัวมากต้นไม้ต้นไหนครับชี้แถวนี้ครับ อ๋อต้นนี้ต้นนั้น
ต้นยางใหญ่ขอบคุณอำเภอเมือง
นี่อยู่กับ
น่ารักมากสร้างสีสันนะ
pacer กับ sweeper
เดี๋ยวช่วงถ่ายภาพจะเรียนเชิญมาถ่ายภาพกับท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับ
บางทีว่าครบไหม ใครหนีออกข้างทางเราปรับ
ใครบอกผมว่ามี30กว่าคน
เอา10 กิโลเข้าไปครับ10 กิโล
เอา10 กิโลครับ10กิโล
ทั้งหมดนะครับ10 กิโลทั้งหมดครับเข้าไปเลยครับ เราจะนับจากลูกเป็นหลักเราไม่นับชื่อนะเรานับจากลูก โอเค
ขอ10 กิโลด้วยมา ไปถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ขอตัวน้อยไปเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยครับ10 กิโลนะโอเค
มาถ่ายรูปกับลุงมา
ท่าที่สองส่งหัวใจพี่มดพี่มด ท่าที่สาม love love ใครทำไม่เป็นข้อติดงานนี้แหละท่าที่สี่
เดี๋ยว นิ้วนะครับเล็บแบบนี้นะ
อย่าไปทักดิเขาจะไปเขาดีแล้ว
อย่านะอย่านะอย่านะ
เลย
รู้นะ
และท่าที่สี่กำปั้นเฮ้ เฮ้ ไหวไม่ไหว สู้ไม่สู้ เอาจะสู้ผมใจไปท่าเดิม
หันหลังไปทางนู้นครับ
แถวหน้านะ
ตรงนี้ก็5 กิโลก็
หันหน้าไปทางนี้
ก็ถูกนะหันหลังไปทางนู้นไง
คนเยอะหน่อย
ผมจะให้หันหน้าไปทางนี้
10กิโล 37 คน
อย่าไปเชื่อพิธีกรเยอะนั่งครับแถวหน้านั่งเลยครับ นั่งครับนั่งนั่งครับนั่ง เอาที่ไหวเอาที่ไหวลงซุ้มแล้ว เอาทีมน้องทักพร้อมไหมครับ น้องทัศน์ติดต่อเพลงเลยนะเตรียมตัวเราจะวอร์มในท่านี้นะครับเดี๋ยวทีมนำจะอยู่ตรงนี้นะฮะน้องทัศน์มาตรงนี้เลยแล้วก็ท่านจะอยู่ที่เดิมของท่านไม่ต้องขยับไปไหนท่าที่หนึ่ง ครบสามท่าไปแล้วขอไปครับต่อเลยต่อเลย โอเคไหมท่า
แต่ผมมาวันนี้ผมรู้สึกว่าก็ไม่แบบ ไม่อายุไม่เยอะเท่าไหร่นะดูแต่ละคนทุกท่านสวยๆทั้งนั้นเลยครับตอนแรกผมนึกว่าวัยรุ่นวันนี้ ไม่ใช่ จริงๆผมโหแต่ละท่านสวยๆทั้งนั้นเลย โอเคยกเท้าขึ้นนะครับทีนี้นะครับค่อยๆขยับตัวขึ้นมานะครับยกเท้าขึ้นสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับท่านี้นะครับจะช่วยวอร์มข้อสะโพกข้อเข่านะครับพยายามล็อกตัวให้ตึงเลยนะครับล็อกตัวให้ตรงนะครับตัวไม่โน้มไปทางด้านหน้านะล็อกขึ้นมาเลยนะครับยกเข่าขึ้นมา ต้องแกว่งแขนช่วยด้วยนะครับผม แกว่งแขนช่วยด้วย
ตอนนี้
หัวหน้าส่วน
กำลังจะเปิดงาน
ท่านผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเรียนเชิญจุดนี้ครับ ขออนุญาตตรงมือซ้ายยกนะครับขออนุญาตตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านรองกับท่าน คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ เดี๋ยวท่านมนตรีรับรองตรงนี้ขออนุญาต ทุกท่านจะหันขวาไปพร้อมกันที่ศาลานะครับ ทั้ง10 กิโลด้วยครับรบกวนหันขวามาที่ศาลาก่อนหัวหน้าส่วนราชการท่านประธานชมรมครับท่านอภิสิทธิ์ครับเรียนเชิญ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุและประชาชนทุกช่วงวัย รวมถึงเป็นการกระตุ้นให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย และการมีสุขภาพที่ดี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นศูนย์แห่งแรกที่จัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในคราวเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดศาล พระบวรราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้า
ชมรมผู้สูงอายุรายอำเภอ จำนวน 1,000 ราย นับเป็นเรื่องที่ดีอย่างยินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อปิดโครงการรับสมัครลงดีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ
ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดงานแล้วฮะ
โดยประมาณ 1,300 คน และการเดินทางการเดินวิ่งในวันนี้ประมาณ 500 คนครับ
อืม
พร้อมไหม ตรงนี้ครับเวที100 เมตรเลยครับพร้อมครับอันนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้ปล่อยแปร
เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังไปพร้อมๆกัน
พร้อมกัน
5 4 3 2
ดัง
เดี๋ยว อันนี้เราปล่อยไม่พร้อมกันเลยนะทางนั้นนะอ้าว ไปเลยทั้ง10 กิโลและ5 กิโล
5 กิโล
ทีมจักรยานนะครับ
เลี้ยวซ้ายเลยครับไป
ตอนนี้แยกออกแล้ว5 กิโลที่ไหน 10 กิโลที่ไหน
อันนี้ก็ปล่อยตัว10 กิโลแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวไปกับนักวิ่งนะฮะ
และที่สำคัญนะครับดูแลถึง100ไปแล้วเข้าต้นไม้เรียบร้อย
ตอนนี้ก็ปล่อยตัวแล้วนะ
เขาปล่อย5 โลมาละ
ฮะปล่อยแล้วเหรอ5 โลมาแล้ว โธ่ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำ อันนี้ศูนย์ ดินอัจฉริยะ รักษาน้ำ นี่ครับสวนสน อันนี้สวนสนในสวน หลังที่พัก ศูนย์ฝึกอบรม5 โลอ่ะตรงไปใช่ไหม
ตรงไปครับตรงไปครับ ตรงไปที่เดียวกันเลยเหรอ ใช่ครับ ตรงไปครับ
โอ้เนี่ยฮะ สตาฟยืน โบกอยู่
แข็งเว้ย ออกไปกินไอ้ผม
ไม่รู้เลย
บอกไม่ไปหรอก
อันนี้สันเขื่อน เยอะเลย โอ้ มาแล้ว วิ่งยังไงพุงใหญ่ขนาดนี้10 โลเลี้ยวซ้าย10 โลเลี้ยวซ้ายนะฮะเข้าคอร์สคันที่นิดหน่อย ถือซะว่ามาวิ่งเทรล ตามมาฮะ ตอนนี้เข้าสู่ทาง ลูกหลัง ครับ นี่ฮะนักวิ่งเราก็ตามมา10 กิโลซึ่งมีอยู่น้อยนิด 30 กว่าชีวิต เราไม่ต้องรีบอันนี้ร่มรื่นตลอดเส้นทาง นี่ฮะป่าไผ่ มีป่าไผ่นี่มันวิ่งเทรลชัดๆ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตอนนี้เรายังอยู่ในป่าอยู่กิโลที่2นะ กิโลเมตรที่2ใกล้จะจบ กิโลเมตรที่2เหลืออีก8โล ข้างหลังก็ เส้นทางอันเวิ้งว้าง
ที่มันน่าจะหลายร้อยได้
ไม่มีใครเลย ขณะเรามาเจอกับ5กิโล แต่ครับเข้าสู่กิโลเมตรที่3ไปต่อ
คุยแล้วก็วิ่งเหนื่อย
ขอเสียงหน่อยครับ
หันมองข้างหลังโล่งเชีย ไม่โล่งแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปรถตัวเองแล้วไงตอนแรกเปอร์เจจะรถอำเภอไปส่งบอกค่าน้ำมันนะ
ตอนนี้เราถึง5โล เรียนกาแฟ นะครับ เดี๋ยวสั่นเขื่อนนะครับ ถึง อ่างเก็บน้ำ ข้างหน้าก็เป็นเนินนะ 10 โลเลี้ยวซ้ายนะฮะเข้าป่า นี่5 โลเขากลับกันแล้ว อันนี้10 โลมาบุกป่ากันต่อ ครับผม ตอนนี้ก็ จะออกจากทางดิน ทางดินเลี้ยวขวา ไปตรงนู้นเนี่ย ครับ
ออกไกลเลยเนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
โอเคเพราะว่าส่วนมากจะมีกล้องหลังให้ผมเก็บช่วยกัน
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ สระบัว มีสะพาน อ่างเก็บน้ำลุ่มน้ำโจนแห่งที่สอง ตัว กลับมา กลับตัว เราจะไปวนในสวนมานะครับ นี่อ่างเก็บน้ำก็วนชมสวน ภายในสวนก่อน แล้วก็จะวนออกมา ไป เดินถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะ
ถ่ายคลิปเราด้วยเปล่า
<laughs> ถ่ายคลิปได้เอายิ้มหน่อย <laughs> อันนี้ทีมงาน ของเรานะครับ
ทีมงานแจกน้ำนะคะ
ทีมงานสาวสวยแจกน้ำ สตาฟก็มาวิ่งเล่นกับเขาด้วย สตาฟหิวน้ำแล้วขอน้ำ1 ขวด ขอบคุณค่ะ ไปต่อ อันนี้ครับต้นอะไรไม่รู้ สวย สวยดี ก็มีที่ถ่ายรูปด้วย แต่เราไม่รู้ว่าคือต้นอะไร ไม่ทราบเลย แต่เราก็ไปวนให้ได้ระยะนั้นไม่ยังไม่ได้4 โลได้ไหมอ๋อ4 โลกว่าแล้วใกล้ๆจะ5 กิโลแล้ว นี่เป็นแปลง เกษตรแต่ตอนนี้ เป็นแปลงเปล่าๆไม่มีอะไร มีตรงนี้ นี่กิโลเมตรที่6นี่น่าจะเป็นหม่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ก็แปลงสาธิตปลูกฟ้าทลายโจร น่าจะเป็นหม่อน เมอร์เบอรี่ นี่ไม่ใช่ ดูดอกก็ไม่น่าจะใช่ละ นี่ ที่เขาหินซ้อน ตรงนี้เป็นสวนมะม่วง ปลูกช่อด้วย มะม่วงแล้วก็ เป็นปุ๋ยพืชปุ๋ยสด เรามา ร่วมทางกับ5 กิโลเมตรแล้วนะครับ5 กิโลเมตรออกมาจาก <laughs> ตอนนี้10 กิโล นะฮะ10 กิโล ยังวนต่อ10 กิโลยังวนไปทาง ซ้ายมือต่อนะครับ ทางนู้นเขากลับกันแล้วนะฮะ <laughs> แต่เราไปต่อ ทางเดิมที่ผ่านมา จะวิ่งวนๆไป นี่ แปลงดินดี การจัดการดีมีความยั่งยืนในแปลง สาธิตเกษตรอีกแปลงหนึ่ง ตอนนี้เป็นแฝกโอบดินอุ้มน้ำ แปลงสาธิตแยกแฝก ไปต่อ ตอนนี้6 กิโลแล้วเข้าสู่กิโลเมตรที่7มาถึงสวน พระพราที่ประทับ อันนี้ กิโลแล้วเนี่ย6 กิโลที่7อ๋ออยู่ตรงนู้นนะ อ๋อถุงขยะอยู่นู้นโอเค ไปกินน้ำแล้วก็ไป นี่งาน วิชาการเกษตร แปลงสาธิต ข้าวโพด ผักอินทรีย์นะ โลมีเลี้ยว10 โลเลี้ยวขวา อีกแล้ว นี่เพาะพันธุ์อะไรไม่รู้ อันนี้มีอ่างบัว เส้นทางดีบรรยากาศดี วิ่งชมสวน นี่ก็ เข้าสู่กิโลเมตรที่7 8เอ๊ะเดี๋ยวนะมา7เข้าสู่8ละ อ่างเก็บน้ำ เป็นบ่อน้ำ มีฐานการทอผ้า ศิลปาชีพนะบ้านพ่อ มีพลายดินดี 10 กิโลไปต่อนะฮะ ยังไม่ยอมให้เข้าเส้นชัยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่10 กิโล เลี้ยวซ้ายไปต่อ อีก3 โล ครับ สวน มีมะเขือ มีผัก ครับกิโลเมตรที่8สวน เด็กเล่น ตรงนี้10 โลเลี้ยวขวาสวนป่าประชารัฐ ตรงไปแล้วไม่ต้องกลับมาใช่ไหม <laughs> กลับมาถึงสันอ่างอีกแล้วแล้ว ก็วิ่งวนไปวนมาอยู่ในสวนนะครับตอนนี้ประมาณ อีกกิโลกว่า นี่อ่างเก็บน้ำ ไป ใกล้จบแล้ว วันนี้ ป่า กิโลเมตรที่ เกือบ9ตรงนี้ก็ เป็นจุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะครับ นักวิ่งแล้วก็ถ่ายรูปกัน กิโลเมตรที่9แล้ว10ไม่ใช่9สิ นี่ไม่เข้าสู่กิโลเมตรที่10แล้วกิโลเดียว กิโลเดียวก็จบแล้ว เราเจอตากล้องแล้ว ทำไมเอาพุ่งแป๊บ หลังก็จะถ่ายรูปกันนะครับ โอเค เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวรอพี่ๆกัน ครับมาแล้วนะครับ นักวิ่ง ชาวแปดริ้ว เราจะวิ่งเข้าเส้นชัยไปด้วยกันนะครับ ไปฮะ ไปเลยฮะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เฮ้ สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง นึกถึงโอยลอง
ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ
หัวใจ ไหว หวั่น จากมาลา
ครับตอนนี้ก็วิ่งเสร็จแล้ว ตอนนี้มีคาราโอเกะอยู่ตรงนู้นน่ะคาราโอเกะ
แม่ดอกกระถินร้องอีกร้อย
10 โลก็ได้เหรียญมา 1 เหรียญอันนี้ในฐานะสตาฟนะฮะ
ต้นที่มาไฟฝัน
1 เหรียญ ว่า ครับตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับนะครับนี่ดูวิวข้างหลัง อ่างเก็บน้ำ ที่ศูนย์พัฒนาการ อะไรนะ ศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อน ในพระราชดำรินะครับ อยู่ที่เขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรา โอเค วันนี้ เราก็ได้เหรียญมาแล้วนี่ ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันสนามต่อไปครับสวัสดีครับ